นี่ก็กำลังเดินทางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางกินข้าวบ่ได้กินข้าวดอกกินลูกชิ้น เพื่อทำเวลา มื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยเดียวแต่มื้อเช้านั่นล่ะ แล้วก็อยู่ในรถก็กินลูกชิ้นกินน้ำกินนี่กินนั่นไปค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางก็เบิ่งสองข้างทางที่สวยสดงดงาม ตามธรรมชาติไปเนาะ เราก็เบิ่งไป ยังร้อนอยู่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ยังร้อนอยู่คือเก่าแดดส่องหน้า <laughs> ต้องหาอยู่หากินคือเก่ากับพ่อใหญ่คือเก่าน่ะ นั่นล่ะ ร่องรอยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปนำทาง เดินทางต่อ ยามค่ำก็สิได้กลับบ้านตัวบัดนี้ ได้กลับบ้านแล้ว โอ้ยเบิ่งทางนี้เพิ่นมีน้องอาโบอาเบ้หลายหลายสะออนแต่ทางบ้านเพิ่น มีเทิงต้นไม้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มีน้องอาโบอาเบ้ มีหยังเยอะแยะมากมายหลาย คือคือจั่งซี้พี่น้องค่ะ นั่นน่ะก็เลี้ยงอยู่ทางกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อืม เป็นตาฮักเป็นตาแพง เป็นตาฮักเป็นตาแพงธรรมชาติบ้านบ้านเราเนาะค่ะ สมัยก่อนยายฤทธิ์ก็ไปรับอาโบอาเบ้กับตากับยายนั่นล่ะ ตาคอนยายศรีค่ะพี่น้องค่ะ สมัยก่อนก็ไปรับ เลิกโรงเรียนมาก็แล่นจิ้นจิ้นจิ้นไปทุ่งนาได้บ่คือซุมื้อนี้ โอ้ฝูงนี้เยอะมาก ให้เบิ่งทันบ่พู้นน่ะ เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง โอ้ยยายฤทธิ์โลดคิดเห็นสมัยเก่ายุคเก้าศูนย์เราเนาะ แล่นไปทุ่งนาผู้ใดก็ได้ ดีแต่ว่าทางแถวนี้เพิ่นมี เพิ่นมีต้นไม้ต้นไหลอยู่นำไร่นามีธรรมชาติพอให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ทางบ้านยายฤทธิ์บ่ค่อยมีต้นไม้แล้ว น้องอาโบอาเบ้ก็บ่ค่อยมี ส่วนมากเทิงบ่มีหม้องเลี้ยงล่ะ ส่วนมากก็สิเป็นป่าอ้อยเบิด ป่าอ้อย ค่ะพี่น้องค่ะ ป่าอ้อยเนาะ ทางนี้เดี๋ยวไปยังเห็นน้องน้องเราอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนานอนอยู่นำร่ม คือสมัยเก่าอยู่นี่ล่ะ คือสมัยยุค สมัยเราอยู่พู้นอยู่เนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ ยุคเก้าศูนย์ แดดส่องหน้า แดดส่องฟ้า จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งต้นไม้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นหลายหลายพู้นน่ะ ต้นไม้อยู่นำทุ่งนาหลายหลาย อยู่บ้านยายฤทธิ์บ่มีแล้ว โอ้ นี่นี่นี่ โอ้ นี่ น้องอาโบอาเบ้ น้องอาโบอาเบ้ก็อยู่นำทุ่งนา เพิ่นยังเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ ธรรมชาติเพิ่นยังหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางจังหวัดขอนแก่นบ่ค่อยมีแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้อง ได้มาทักทายพี่น้องยามมื้อแลงกำลังกลับบ้าน ก็ไปเรื่อยๆ ไปเที่ยวเรื่อยๆ ทุกหนทุกแห่ง เนาะพี่น้องค่ะ ก็เอาบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะ มาฝากพี่ต้อนน้อง เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ขอไปเบิ่งน้องอาโบอาเบ้ก่อน อ้าวเพิ่นเปิดไฟเลี้ยวตัวนั้น เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวพ้อกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ